สวัสดีค่ะ 3 เดือนสุดท้ายนะคะ กับ ปีงบประมาณ 2566 นะคะ เรามาดูซิว่าเรา เงินของเรานะคะ จะพอใช้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เคยจำได้ไหม เมื่อก่อนเนี่ย แต่ก่อนที่จะเป็นบัญชีภาครัฐเนี่ย เราสามารถ ไม่รับรู้รายจ่ายได้ อย่างเช่นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ เราสามารถไปบอกธุรการว่าเหมือนเตรียมกันอ่ะ เอ้ย ไม่ต้องลงรับรู้นะเว้ย ไม่ต้องให้ทันนะคะ แต่คราวนี้พอเป็นบัญชีภาครัฐเนี่ย เราต้องตามยัน จ่ายล่วงหน้า ค้างจ่าย อะไรอย่างเงี้ย พวกค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ พวกอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องมาตั้งเป็นรายจ่าย เหมือนกับว่าในระบบอะเนาะ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีปัญหา อย่างของพี่เนี่ยมีปัญหาแน่นอน ก็คือว่า งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันไม่เข้าเป้า แต่อย่างที่พี่พูดนะ ว่าการเงิน นะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครไม่เชื่อเราหรอก ยิ่งถ้าเกิดว่าผอ.ที่ไหนที่ไม่รู้เรื่องค่าใช้จ่ายมาตรา35เนาะ มันจะทำให้ อย่างพี่เนี่ย พี่เป็นแค่หัวหน้าฝ่ายเนาะ พอ ท่านผอ.พี่เขาก็บอกว่ายอมรับตรงๆว่าเขาไม่รู้เรื่องค่าใช้จ่ายมาตรา35พอไม่รู้เรื่องค่าใช้จ่ายมาตรา35มันทำให้เกิดอะไร มันก็ทำให้เราเถียงเขาไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเราว่าเงินมันไม่เข้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราทำให้เขาดูเลยว่าในแต่ละปีเนี่ย มีเงินอะไรเข้ามา เราก็มาตรงนี้รายงาน รับจริงตามงบประมาณเนี่ย ก็มาเลือกปีงบประมาณได้เลย ก็เลือกให้ดูว่าปี 63 เนี่ย ทุกหมวดเนี่ย ของเดือนตุลา ถึงกันยาเนี่ย มันมีสถิติอะไรบ้างที่เข้ามานะคะ เนี่ย เราตั้งไว้ พี่ตั้งไว้ประมาณการ 61 เห็นไหมคะ รับจริง 61 ถึงบอกไงว่าเราตั้งอ่ะ ตั้งเป็นพันล้านเราก็ตั้งได้ เงินไม่เข้าหรอก นะคะ ถึงบอกว่า ถ้าเขาไม่เชื่อเรา คนที่หนักก็คือเรา เพราะอะไร เพราะเราจะปล่อยให้มีการใช้จ่าย เกินวงเงินที่ได้รับอ่ะไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย แทนที่เราอ่ะจะมีงานแค่งานเดียวก็คือว่ามาไล่ตามเทศบัญญัติ ดูว่าตัวไหนยังไม่ใช้มาเร่งรัดเบิกจ่าย กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยต้องมาชะลอว่าเงินเข้ายังวะ ไอตัวเนี้ยเข้ายัง แล้วอีตัวไหนที่ว่า เข้าแล้ว อย่างของพี่เนี่ย พูดตรงๆว่าเถียงกันน่าดูว่า แล้วใครจะรับผิดชอบไอ้เรื่องเงิน5 ล้านกองไหน ที่จะรับผิดชอบ เรื่องเงิน5 ล้านที่ไม่เข้า ถ้าเราคิดกันดีๆ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่ามันอยู่ที่ งานก่อสร้าง งานก่อสร้างต่อไปเข้าสภาอันใหม่เขาก็ต้องถามแหละว่าเอ้ยตัวไหนบ้างที่คุณยังไม่ได้ทำเลยใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่ามันอย่างของพี่เนี่ยมันพี่แฟร์ๆกับทางทีมผู้บริหารอยู่แหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารชุดไหนมานะคะ เนี่ยดูของพี่นะ อันเนี้ยยอมรับแบบอันนี้เลยเห็นไหมคะตั้ง69 บาทเอ้ย69 ล้านเนี่ย เงินก็มาแค่เนี้ย ก็ติดลบอยู่นั่นแหละ ก็ถึงบอกว่าเราอะพยายามตั้งให้มันพอดีเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนพี่เคยตั้งไว้แล้วถึงขนาดว่าทำเทศบัญญัติเพิ่มเติมได้อะ แต่พอมาตอนหลังไม่มีใครเชื่อพี่เลย ก็คือไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็คือว่าหนึ่งเราไม่ได้เป็นผอ.ตัวจริงเนาะการที่อำนาจการตัดสินใจหรือการความน่าเชื่อถือ ของคำพูดอะมันก็จะไม่เหมือนกับผอ.ตัวจริง นะคะถ้าคุณพูดไม่เหมือนไม่ตรงกับผอ.ตัวจริงแล้วก็เขาก็ไม่ฟังเราหรอก เห็นไหมเนี่ยภาษีโรงเรียนพี่ก็ไม่มีก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเผื่อมี เมื่อปี64เนี่ยจริงๆมันเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปแล้ว เขาบอกให้ตั้งเผื่อไว้ก็เผื่อคราวนี้ไปก็ไม่เข้าเป้าใช่ไหมคะอะไรที่มันเผื่อ คราวนี้พี่บอกแล้วว่า ปี67มันจะไม่มีค่าขายแบบแล้วนะคะด้วยEGP เฟส 5เนาะเขาสามารถที่จะดูผู้รับจ้างเนี่ยสามารถที่จะดู ข้อมูลต่างๆได้ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะโดยที่เราไม่ได้คิด ค่าใช้จ่ายดังนั้นเนี่ยตัวนี้เราจะไม่มีรายได้จากค่าขายแบบแล้วนะใครตั้งค่าขายแบบไว้เงินไม่มีทางเข้านะคะยกเว้น บางคนเถียงพี่บอกว่าทำไมจะไม่เข้าก็คุณไม่วางเบิกนี่อยู่ใน GF ตั้งนานค้างอยู่ใน GF แล้วคุณไม่วางเบิกอันนั้นน่ะโอเค คุณมีแต่ถ้าเกิดว่าปีงบประมาณหน้าเนี่ยอย่างที่พี่บอกอ่ะมันเริ่มตั้งแต่เนี่ยก่อนหน้านี้ละ ยังไม่สิ้นสุดปีงบประมาณเนี่ยมันก็มี EGP เฟส 5 เฟส 5ก็คือเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล นะคะได้มากขึ้นดังนั้นเราจะไม่มีค่าขายแบบ นะใครตั้งค่าขายแบบไว้เต็มตัวได้เลยว่าเงินไม่เข้าหรอก เนี่ยอันนี้คือการดูรายรับนะคะรายรับตามที่บัญญัติเลย เนี่ยของพี่เนี่ยปี65 65เนี่ยดีว่าได้มาได้เยียวยาเยียวยาเงินอุดหนุน เยียวยาค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะมันก็เลยได้เยอะขึ้น แต่คราวนี้พอมาดูปี66นะคะก็เทียบกัน ปี66เนี่ยจะถึงปัจจุบัน เราก็เลือกเดือนได้ ก็คือเดือนนี้อ่ะเราไปกรกฎาเลย พอปี66เราก็เลือก อันนี้ก็คือ พี่ต้องนำเรียนผู้บริหารเรื่องเงินนะคะ เพราะพี่บอกแล้วว่าจริงๆน่ะก็คือณวันนั้นน่ะก็คือ เราต้องทำให้มันผ่านไปให้ได้ แต่พี่บอกแล้วว่าพี่จะตั้งแค่ไม่เกิน64ล้าน แต่ว่าเขาไม่ยอมนะคะจะ70กว่าล้าน ด้วยเหตุผลบางประการ ผู้บริหารน่ะเข้าใจ แต่ว่าข้าราชการด้วยกันเองนี่เนี่ยที่ไม่เข้าใจนะคะ คิดว่ามันจะเข้า พี่ถึงบอกว่ากรณีที่ของพี่เนี่ยมันมีครูที่เขาตายนะคะ ดังนั้นเงินเดือนครูเนี่ยมาจากเงินอุดหนุนทั่วไป แล้วคนที่มาแทนเนี่ยเงินเดือนเขาน้อยกว่า เวลาเขาคีย์เข้าไปขอข้อมูลเนี่ยเขาก็ต้องคีย์เข้าไปตามเงินเดือนตามเนี้ยเงินอุดหนุน พวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะให้มาไม่เกินมากมายนะคะ เนี่ยตอนนี้เท่ากับว่าอีก3เดือนเนี่ย พี่ยังขาดอยู่17ล้าน ซึ่งพี่ประมาณการตัวเองแล้วพี่จะเข้าประมาณ10ประมาณวันนั้นนะไม่2ล้าน2ล้าน2ล้านแต่พี่จะขาดประมาณ5ล้านน่ะ ถ้าตั้งอยู่ที่64ล้านเนี่ยโอเคเลยเข้าเป้าแน่นอน ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูด้านรายจ่าย รายจ่ายจะเอาตรงไหนมา ตัวนี้เลยค่ะ มาที่รายงานระบบงบประมาณนะ ถ้าใครไม่มีเมนูตรงระบบงบประมาณน่ะ ให้ต้องไปอยู่ในกลุ่มงบประมาณก่อนนะคะ มาที่รายงาน รายงานงบคงเหลือ รายงานงบประมาณคงเหลืองบทั่วไปตัวนี้ นะคะ แล้วเราก็ดูได้เลย เลือกเดือนกรกฎาคมตามนี้แหละ คลิกทุกแผนงาน ตัวนี้เรา export ออกมาได้เลย เราสามารถที่จะประมาณการล่วงหน้าได้นะคะ คือตัวนี้ระบบอะถ้าทำวันทำการ ถ้าทำเนี่ย อย่างพี่ทำเนี่ย อันนี้พี่ทำวันที่9ก็คือวันอาทิตย์ที่9 สองทุ่มยี่สิบ นะคะ ระบบมันก็จะโอเค ไม่มีใครแย่งเราใช้อะ คราวนี้เราก็ export ออกมา export มาเป็น Excel export ออกมาเป็น Excel จากนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาประมาณการได้ เมื่อกี้ของพี่อ่ะ จะเห็นว่าเงินพี่อ่ะจะเข้าประมาณ64ล้านนะคะ แล้วเรามาดูว่า ตอนนี้รายจ่ายของพี่เท่าไหร่แล้ว พวกเงินเดือนพวกอะไรอย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วเนาะ ขั้นออกแล้วเงี้ยค่ะ มีใครปรับระดับระหว่างนี้ไหม ถ้าไม่มีก็คูณไปจนถึงเดือนกันยาได้เลยนะคะ พวกเบี้ยเอด เบี้ยสูงอายุ อะไรพวกนี้นะคะ พอเราได้ Excel ออกมาตรงนี้แล้วนะคะ มาที่เปิดการใช้งาน เปิดการใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่จะให้สอนให้เราทำใช้ข้อมูลจากระบบตัวนี้แหละ นะคะ มาที่ปิดก่อน เนี่ย ตัวนี้ตัวผูกพันเนี่ย คือเขาทำไว้จนถึง อย่างของพี่เนี่ย ผู้ป่วยเอดส์เนี่ย ก็คือว่าพี่ยังไม่ได้บันทึกจ่ายของเดือนนี้นะคะ เราก็มาดู ถ้าเราจะใส่สูตรนะคะ ตัวนี้เอาออกมาแล้ว แล้วก็แฟ้ม บันทึกแฟ้มเป็น พอมันเรียกแฟ้มแล้วมันจะแบบเนี้ย ไม่ได้ แฟ้มบันทึกแฟ้มเป็น อันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกว่าให้ดูซิว่าเงินทำไมมันไม่เข้าแล้วมันจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ท่านนายกของพี่อ่ะก็โอเคเราถือว่าเราทำงานได้อย่างสบายใจระดับหนึ่งแหละท่านยอมรับฟัง แต่ข้าราชการกันเองนี่เนี่ยเอาหัวเถียงพี่หัวเป็นฝาเลยหนึ่งพี่ไม่ใช่ผอ.ตัวจริงนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่แต่เราอะทำงาน มาตลอด นะคะ เช็ครายจ่าย ปี66นี่ค่ะ คราวนี้ตัวนี้เราใส่สูตรไปเลยนะคะก็เท่ากับ งบประมาณอนุมัติ บวกโอนลดลบโอนเพิ่มบวกโอนลด บวก โอนเพิ่มลบโอนลด ลดผูกพัน ลบเบิกจ่ายเราก็จะดูว่างบประมาณเราคงเหลือเท่าไหร่คราวนี้ไอ้ตัวที่เบิกจ่ายแล้วเนี่ยไอ้ตัวผูกพันอย่างที่พี่บอกอะอย่างงบกลางสมทบกองทุนเนี่ยพี่ก็ต้องมาดูได้ว่าไอ้สมทบกองทุนประกันสังคมเนี่ย มันมีเท่าไหร่นะคะ โครงการ เราก็ไปเปิดดูว่าไอ้ 15,000 เนี่ยคืออะไร เบิกจ่ายไปแล้ว 5,000 เนี่ยสมทบกองทุนตัวเนี้ยคืออะไร อ๋อกองทุนเงินทดแทนเนาะ คราวนี้เสร็จปุ๊บพอเราได้สูตรตัวนี้เห็นไหมคะตอนแรกอะถ้าตรงนี้มันจะเป็นแค่ตัวเลขใช่ไหมคะพอเราเป็นสูตรตัวนี้ปุ๊บเราสามารถรูดสูตรลงมาได้การรูดสูตรก็คือเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้แล้วรูดลงมา ก็รูดลงมาเลยค่ะ มันก็คือตัวเลขเดิมแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นสูตร เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากตัวเลขเมื่อกี้เป็นสูตรคราวนี้เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าอย่างของพี่เนี่ยพี่มีการเบิกจ่ายไปแล้วเนี่ย42 ล้านเบิกจ่ายคือจ่ายเป็นเงินไปแล้วออกเช็คไปแล้ว42 ล้านคราวนี้ก่อนหนี้ผูกพันเนี่ยเราก็มาไล่ดูตามตัวว่าเราก่อนหนี้ผูกพันเป็นค่าอะไรบ้าง นะคะ ตัวนี้เราก็ไปนำเรียนกับผู้บริหารดูได้นะ ว่าโครงการอะไรเห็นไหมเราก็ขยายตัวนี้ออกไปได้ ก็ทำเป็น Excel ได้ทำเป็นแนวนอนออกมาได้ ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแนวนอนตัวไหนไม่ใช้เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยออกไปได้นะคะ เนี่ยแผนงานงบกลางรายจ่ายงบกลางเงินเดือนบริหารงานทั่วไป ตัวนี้ ตัวนี้เราถ้าเราไม่ใช้เราก็ซ่อนก็ได้ ก็ซ่อนไป เพื่อให้มันอยู่ในตารางให้ได้ นะคะ ก็ตั้งค่าหน้ากระดาษออกไป มันจะขยายได้อีกหน่อยนึงตั้งค่าหน้ากระดาษหัวกระดาษท้ายกระดาษ ระยะ อาจจะย่อลงมาอีก สัก85 อันนี้ก็ซ่อน อันนี้เราก็ทำซ้ำด้านบนได้นะคะก็มาที่ตั้งค่าหน้ากระดาษตัวนี้แหละ เวลาปริ้นออกมามันจะได้เห็นก็มาที่หัวกระดาษ แล้วก็ มาที่แผ่นงานทำซ้ำด้านบนเขาก็ทำไปแล้ว ทำซ้ำด้านบนก็คือ S1 S1 ถึง S1 S1 คอลัมน์ที่จะทำซ้ำก็คือ S1 ถึง S1 อันนี้พี่จะทำซ้ำตัวนี้ พี่จะทำซ้ำตรงนี้ แล้วก็ตกลง นะคะต่อไปเราสั่งปริ้นมันก็จะปริ้นออกมาเนี่ยก็จะมีโอนลดโอนเพิ่มให้ผู้บริหารได้เห็นว่าอ๋อไอเนี่ยตั้งไว้เท่าไหร่แล้วคุณมันมีการโอนลด โอนเพิ่มอะไรเท่าไหร่ เนี่ยเราก็มาทำเราก็มาใส่สูตรสมมุติว่าตัวนี้เราก็ใส่เท่ากับตรงข้างหน้านิดนึง นะคะ เราก็มาใส่เท่ากับแล้วเราบวกไปเท่ากับตัวนี้ แต่บวกเข้าไปอีกบวกเข้าไปอีก100ก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะตัวนี้ นะคะเราก็เอาตัวนี้ มานั่งทำให้ผู้บริหารได้เห็นแต่ละรายการ ว่ามันคืออะไรเราจะต้องใช้เงินไปถึงเท่าไหร่อย่างเบี้ยเอดเนี่ยของพี่เนี่ย ต่อไปนี้ก็คือก่อนหนี้ผูกพันไปแล้วเท่านี้ นะคะ 3,000 ก็เท่ากับว่าเดือนละ 3,000 เดือนนี้เดือนอะไรที่พี่จ่าย กรกฎาสิงหากันยา ตุลา สิงหากันยาอีก กรกฎาสิงหากันยาก็เท่ากับว่าอันเนี้ยคูณ3เนี่ยก็คือหมดพอดีเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะไม่ยากใช้จากสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละ ไอ้ตัวไหนที่ตารางที่มันไม่มีแล้วก็ย่อขยายเอาไป นะคะประมาณนี้นะเซฟไว้ผู้บริหารเขาดู เราก็สามารถมาเปรียบเทียบ กับตัวรายได้ที่พี่ให้ดูเมื่อกี้ ว่ารายได้เราเข้ามาเท่าไหร่อย่างของพี่เนี่ยพี่ก็มาดูแหละ ว่าตอนนี้พี่ใช้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่ ก่อนหนี้ผูกพันเราอาจจะใช้ไม่หมดก็ได้ในกรณีก่อนหนี้ผูกพัน ก็เท่ากับไอตัวเบิกจ่ายบวกกับก่อนหนี้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ ตอนนี้พี่ใช้จ่ายไปแล้ว45 ล้านนะคะ45 ล้านนี่ยังไม่รวมเงินเดือน เงินเดือนอีก3 เดือนนะคะเราก็มาใส่เงินเดือนเนี่ยพวกนี้เราก็มาใส่ของเราไว้ เราก็จะรู้อย่างของพี่เนี่ยตอนนี้การบ้านของพี่ก็คือพี่ต้องดู พี่ต้องหาค่าไฟ นะคะค่าไฟของพี่ไม่พอ ประเภทค่าที่ดิน ตอนนี้ค่าไฟของพี่ไม่พอ พี่ก็ต้องมาหาค่าไฟ พี่ลองไล่ดูพี่นะคะเราทำย่อได้ สั่งปริ้นได้ เพิ่มขนาดได้ว่ามันจะพอไหมอะไรไม่พอก็ว่ากันไป ตามนี้นะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ